ในช่วงเวลานี้ได้เห็นประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนให้เวลากับเอเชียอย่างเต็มที่นะคะ โดยเดินทางไปร่วมประชุมที่เกาหลีใต้และญี่ปุ่น และที่ญี่ปุ่นก็ได้เป็นพื้นที่ที่ได้ประกาศกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอินโด-แปซิฟิกหรือ IPEF นะคะ และก็มีสมาชิกทั้งหมด 13 ประเทศ กรอบความร่วมมือที่ว่านี้กำลังจะส่งผลอย่างไร เมื่อไทยเองก็ได้ไปร่วมลงนามด้วยนะคะ ช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์ประเมินสถานการณ์ค่ะ เท่ากับเป็นการเร่งเครื่องทางเศรษฐกิจขึ้นมาเป็นไพ่อีกใบของสหรัฐไหมคะ กับการประกาศกรอบความร่วมมือ IPEF เนี่ยค่ะ
เป็นการเร่งเครื่องอย่างชัดเจนมากนะครับคุณณฐาโจทย์ท้าทายต่อไปก็คือทางสหรัฐเนี่ยจะต้องปักหมุดในเอเชียทางด้านความมั่นคงด้านเศรษฐกิจไปด้วย แล้วก็ต้องประคับประคองเศรษฐกิจภายในประเทศของตัวเองด้วยก่อนที่จะถึงการเลือกตั้งกลางเทอมช่วงปลายปีนี้นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐได้เปิดตัวกรอบเศรษฐกิจอินโด-แปซิฟิกหรือว่า IPEF อย่างเป็นทางการที่กรุงโตเกียวของญี่ปุ่นครับ
And after this, the United States and Japan, together with 11 other nations, will be launching the Indo-Pacific Economic Framework. This framework is a commitment to working with our close friends and partners from the region on challenges that matter most to ensuring economic competitiveness in the 21st century.
กรอบเศรษฐกิจอินโด-แปซิฟิกหรือว่า Indo-Pacific Economic Framework ประกอบไปด้วยหุ้นส่วน 13 ประเทศด้วยกันรวมถึงประเทศไทยนะครับส่วนไต้หวันไม่ได้เข้าร่วมในกรอบนี้เพราะว่ามีประเด็นอ่อนไหวเรื่องของอธิปไตยกับจีนแผ่นดินใหญ่มาโดยตลอด IPEF มี 4 เสาหลักด้วยกันครับคุณผู้ชมก็คือเสาหลักด้านการค้าห่วงโซ่อุปทานพลังงานสะอาดและโครงสร้างพื้นฐานและเสาหลักสุดท้ายก็คือเรื่องของภาษีและการต่อต้านการทุจริตประเทศหุ้นส่วน 13 ประเทศเนี่ยสามารถเลือกที่จะสนับสนุนเสาหลักไหนก็ได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องสนับสนุนทั้งหมด 4 เสาหลักด้วยกันนะครับ รัฐบาลสหรัฐของไบเดนก็ยังไม่น่าที่จะแตะเรื่องของการยกเลิกกำแพงภาษีไม่เช่นนั้นอาจจะส่งผลกระทบต่อคะแนนนิยมภายในประเทศด้วยโดยการเปิดตลาดสหรัฐเพื่อรับสินค้าจากต่างประเทศมากขึ้นมันจะส่งแรงกระเพื่อมต่อการเลือกตั้งในกลางเทอมในช่วงปลายปีนี้นะครับมันเกี่ยวข้องกันอย่างไรย้อนกลับไปเมื่อปี 2001 การเข้าเป็นสมาชิกขององค์การการค้าโลกของจีนนำไปสู่การเลิกจ้างแรงงานอเมริกันจำนวนมากครับและประเด็นนี้จุดชนวนความไม่พอใจให้ชาวอเมริกันแล้วก็เปิดทางให้โดนัลด์ทรัมป์ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีเมื่อปี 2017 อดีตผู้นำสหรัฐพอขึ้นมารับตำแหน่งก็ถอนสหรัฐออกจากความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกหรือ TPP ทันทีนะครับ ถามว่าจีนมีปฏิกิริยาอย่างไรเกี่ยวกับกรอบความร่วมมือนี้ Global Times สื่อกระบอกเสียงของพรรคคอมมิวนิสต์จีนระบุว่าสหรัฐต้องการใช้กรอบ IPEF สร้างความแตกแยกโดยเฉพาะในกลุ่มชาติสมาชิกอาเซียนเพราะไม่ใช่ทุกประเทศที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมครับแต่ว่าความพยายามของสหรัฐคงจะไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าจีนกับอาเซียนญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ก็เป็นคู่ค้าสำคัญต่อกัน เมื่อวานนี้รองผู้แทนการค้าสหรัฐใช้โอกาสในการพูดคุยโต๊ะกลมกับสื่อมวลชนในประเทศไทยซึ่ง Thai PBS ได้เข้าร่วมด้วยนะครับอธิบายเกี่ยวกับกรอบความร่วมมือนี้ครับ
We are just thrilled that the president launched the Indo-Pacific Economic Framework today in Tokyo. That is a big initiative for us. We are absolutely thrilled that Thailand is an inaugural part of this really important initiative. We think that this is a great way for the United States to really engage in the region economically, deepen our economic ties. And we are really looking forward to getting started and throughout the summer really begin to start negotiations.
กระทรวงการต่างประเทศของไทยระบุว่าการเข้าร่วมกรอบ IPEF ก็จะช่วยสร้างโอกาสทางการค้าการลงทุนของประเทศนะครับ นอกจากนี้ก็ยังสอดคล้องกับนโยบายต่างประเทศในการสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการพัฒนาเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคด้วย ทางฝั่งของอาจารย์ปิติศรีแสงนามผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประเมินบทบาทของกรอบเศรษฐกิจ IPEF และผลกระทบต่อไทยครับ
ครับซึ่ง Free and Open Trade ของอเมริกาเนี่ยไม่ได้หมายถึงการเปิดเสรีการค้า เพราะเขาบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าไม่ใช่ FTA ไม่ใช่การลดภาษีไม่ใช่การเปิดตลาด แต่เขาหมายถึงการปรับเพิ่มมาตรฐานต่างๆ มาตรฐานต่างๆ ในที่นี้ก็คือมาตรฐานสิ่งแวดล้อม มาตรฐานแรงงาน มาตรฐานการคุ้มครองสิทธิมนุษยชน มาตรฐานทรัพย์สินทางปัญญานะครับ มาตรฐาน digital economy ซึ่งหลาย ๆ เรื่องเนี่ยตรงนี้จะเป็นข้อห่วงกังวลของประเทศไทย เพราะว่าอเมริกาเคยผลักดันมาตรฐานเหล่านี้สูงมากไว้ใน TPP ถูกต้องไหมครับ แต่พออเมริกาถอนตัวออกจาก TPP ปุ๊บ แล้วญี่ปุ่นเดินหน้าต่อกลายเป็น CPTPP เนี่ยไอสิ่งที่อเมริกาเคยผลักดันไว้มันถูกโยนทิ้งไปหมด เพราะฉะนั้นเมื่อเรื่องเหล่านั้นไม่ได้ผลักดันแล้วต่อใน CPTPP อเมริกาก็คงจะมากดดันในเวที IPEF แทน เพราะนั้นIPEF เนี่ยในด้านหนึ่งมันก็เป็นโอกาสนะครับในการที่เราจะมีโอกาสในการที่อัปเกรดตัวเองนะครับ แล้วก็เข้าไปผูกพันกับเขตการค้าเสรีที่ไม่ใช่เขตการค้าเสรีแบบปกตินะครับ แต่น่าจะเป็นกรอบความร่วมมือในรูปแบบใหม่ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีภาระและมีข้อห่วงกังวลอยู่หลายข้อครับ แต่ถามว่าเราควรจะต้องเข้าไปเจรจาไหมคำตอบก็คือเราต้องเข้าไปเจรจา ดีกว่าที่เราไม่เข้าไปเจรจาแล้วเราไม่มีส่วนได้กำหนดกฎเกณฑ์อะไรเลยครับ
คุณณัฐฐาคุณผู้ชมครับ อีกไม่กี่เดือนนับจากนี้จะมีการหารือเรื่องของกรอบ IPEF หรือว่า IPEF นะครับก็ต้องรอดูต่อไปว่ากรอบนี้จะกำหนดอนาคตทางเศรษฐกิจของสหรัฐกับอีก 12 ชาติอย่างไรบ้างครับ
อีกหนึ่งการประชุมที่ต้องจับตามองนะคะ เกี่ยวข้องกับความมั่นคงก็คือการประชุมจตุภาคีระหว่างสหรัฐออสเตรเลีย ญี่ปุ่น และอินเดีย ผลออกมาเป็นอย่างไรคะ
ประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาหารือแน่นอนหนีไม่พ้นเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนและการขยายอิทธิพลของจีนในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับประเด็นร้อนที่สุดในที่ประชุมสุดยอดกลุ่ม Quad หรือว่าจตุภาคีวันนี้ก็คือการปกป้องไต้หวันจากการรุกรานของจีนในอนาคตครับ
Mr. President, is the policy of strategic ambiguity towards Taiwan dead?
No.
Could you explain?
No.
Mr. President, would you send troops to Taiwan if China invaded?
Our policy has not changed at all. I stated that when I made my statement yesterday.
ผู้นำสหรัฐพูดถึงยุทธศาสตร์แห่งความคลุมเครือนะครับเป็นยุทธศาสตร์ของสหรัฐที่ไม่ได้ประกาศชัดเจนว่าจะเข้าไปแทรกแซงไต้หวันหรือไม่ถ้าไต้หวันถูกจีนรุกรานอันนี้เป็นประเด็นสำคัญเพราะว่าเมื่อวานนี้ไบเดนก็ให้ความคิดเห็นกับผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันจนทำให้โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนไม่พอใจถึงขั้นออกมาตอบโต้อย่างแข็งกร้าวครับ
Quickly, you didn't want to get involved in the Ukraine conflict militarily for obvious reasons. Are you willing to get involved militarily to defend Taiwan if it comes to that?
Yes.
You are.
That's the commitment we made. That's the commitment we made. We are not, look, here's the situation. We agree with the one China policy. We've signed on to it and all the attendant agreements made from there. But the idea that it can be taken by force, just taken by force, is just not appropriate. It will dislocate the entire region and be another action similar to what happened in Ukraine.
任何人不要低估中国人民捍卫国家主权和领土完整的坚强决心、坚定意志、强大能力。不要站在14亿中国人民的对立面。
มาทำความรู้จักกลุ่ม Quad กันสักหน่อยนะครับ Quad หรือว่าจตุภาคีเป็นการรวมกลุ่มพันธมิตรของสหรัฐออสเตรเลีย อินเดียและญี่ปุ่น เพื่อสกัดกั้นการขยายอิทธิพลของจีนในภูมิภาค ถ้าคุณผู้ชมดูจากภาพแผนที่เมื่อสักครู่ก็จะเห็นนะครับ จุดกำเนิดของ Quad เนี่ยอาจจะย้อนกลับไปได้ไกลถึงปี 2004 หลังจากที่พื้นที่แถบมหาสมุทรอินเดียเผชิญภัยธรรมชาติครั้งใหญ่แต่ว่าความร่วมมือหยุดชะงักลงไปหลังจากเกิดความเปลี่ยนแปลงภายในรัฐบาลของญี่ปุ่นออสเตรเลียและสหรัฐในช่วงปลายปี 2007 ครับและกรอบความร่วมมือนี้ก็ถูกนำกลับมาปัดฝุ่นใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก้าวขึ้นสู่อำนาจในปี 2017 โดยสหรัฐเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอดกลุ่ม Quad แบบพบหน้ากันครั้งแรกที่ทำเนียบขาวเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับสมาชิก Quad ร่วมมือกันในหลายมิติครับครอบคลุมตั้งแต่การรับมือกับโควิด -19 โลกร้อนภัยธรรมชาติไปจนถึงเรื่องของความมั่นคงซึ่งนี้จะแตกต่างจากนาโต้เป็นการรวมกลุ่มพันธมิตรทางการทหารเพียงอย่างเดียวโดยที่มีสถาบันและกลไกที่จัดตั้งขึ้นอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ แม้ว่า Quad จะไม่ใช่นาโต้แห่งเอเชีย แต่ว่าการขยายอิทธิพลของจีนก็คงจะทำให้กรอบความร่วมมือนี้มีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตอันใกล้นะครับคุณผู้ชมคุณณัฐาต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดมากทีเดียวถึงบทบาทของ Quad เพราะเชื่อว่าต่อจากนี้รัฐบาลของไบเดนก็น่าจะผลักดันกรอบความร่วมมือนี้อย่างเต็มที่แน่นอนครับ
ค่ะก็คงจะได้เห็นการเร่งเครื่องของสหรัฐในภูมิภาคนะคะและไทยเองก็คงจะต้องเตรียมตั้งรับให้ดีเราก็ไปร่วมลงนามใน IPEF ด้วยและจะคานสมดุลกับจีนอย่างไรก็คงจะเป็นโจทย์ของไทย
ตอนนี้ถือเป็นการกลับมาปักหมุดเอเชียทางด้านความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจนะครับอาจารย์ปิติก็บอกเหมือนกันว่าต้องรอดูในระยะยาวว่าผลกระทบว่าสหรัฐเนี่ยจะประสบความสำเร็จมากแค่ไหนในการกลับมาปักหมุดเอเชียครั้งนี้ครับ
ค่ะขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ
ครับ